ช่วงนี้มีโครงการที่น่าสนใจมาฝากกันนะคะล่าสุดเลยกับทางธนาคารไทยพาณิชย์นะคะที่เขาจับมือกับทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือว่า
ค่ะ
NIA นะคะกับการเปิดหลักสูตร IBE รุ่นที่ 5 ค่ะ ผลิตองค์กรนวัตกรรมเพื่อธุรกิจยั่งยืน โดยทางธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ร่วมกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือว่า NIA ค่ะ ได้เปิดหลักสูตร NIA X SCB Innovation Based Enterprise หรือว่า IBE รุ่นที่ 5 นะคะ Sustainnovation Enterprise สร้างองค์กรฐานนวัตกรรมสู่ธุรกิจยั่งยืนค่ะ เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ และเสริมคมธุรกิจในแง่มุมต่างๆ ผ่านผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรม และด้านความยั่งยืน ให้แก่ผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือว่า SME นะคะจำนวนทั้งหมด 63 บริษัทค่ะ มีในกลุ่มของอุตสาหกรรมโรงงาน ก่อสร้าง กลุ่มอาหาร และเครื่องดื่ม โลจิสติก และการขนส่ง รวมถึงกลุ่มบริหารจัดการของเสีย และการนำหลักคิดนะคะ ESG มาสร้างนวัตกรรมทางธุรกิจค่ะ เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และการใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพนะคะ โดยธนาคารไทยพาณิชย์ และสถาบันวิทยาการนวัตกรรม คาดหวังนะคะว่าหลักสูตร Sustainnovation Enterprise จะเพิ่มโอกาสทางธุรกิจค่ะ สามารถช่วยดึงดูดนักลงทุน และกลุ่มลูกค้าที่ใส่ใจด้านสิ่งแวดล้อม และดึงดูดคนรุ่นใหม่ที่มีแนวคิดด้านการบริหารธุรกิจเพื่อความยั่งยืน เข้ามาร่วมทำงานกับองค์กรนะคะ ซึ่งงานนี้นะคะมีคุณกฤษจันทโนทก ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารไทยพาณิชย์ คุณพิกุลศรีมหันต์รองผู้จัดการใหญ่อาวุโส ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร กลุ่มธุรกิจ SME ธนาคารไทยพาณิชย์ คุณปริวัติวงศ์สำราญ ผู้ในการฝ่ายพัฒนาผู้ประกอบการนวัตกรรม และวิสาหกิจสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน และคุณอัชราปู่มี ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทแพ็คคอร์ปอเรชั่นประเทศไทยจำกัด เข้าร่วมเปิดงานด้วยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่น่าสนใจนะคะ ที่ทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์นั้นมีการเปิดอบรม แล้วก็ให้ความรู้กับผู้ประกอบการตลอดมาแล้วค่ะ